กราบสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่าน ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับรายการ OS ฟาย Day ซึ่งคลิปที่ผ่านมาเนี่ยจะบอกว่าแทบจะไม่เห็นจุ๊บแจงเลยนะก็นะปล่อยให้พวกผู้ชายเขาทอแลกันไปเยอะแล้ววันนี้นะคะ เป็นตาของเราแหละจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยจุ๊บแจงจะพูดหลายครั้งมากๆเลยนะคะกับเรื่องของผู้ชายติดเกมซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆที่เปิดดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประสบการณ์ตรงกันอยู่เยอะเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะก็จะบอกว่าจุ๊บแจงเนี่ยก็ได้ลองรู้จักได้ลองพูดคุยนะคะแล้วก็เคยคบกับผู้ชายประเภทนี้มาเหมือนกันจะบอกว่าข้อเสียของพวกเขาเนี่ยถ้า list ออกมาแล้วมีประมาณ8ข้อเฮ้ยมันไม่น้อยเลยนะ8ข้อฮัลโหลคือแล้วแต่ละข้อเนี่ยเป็นสิ่งที่บางทีเราก็รับไม่ได้ปะคือผู้หญิงประเภทที่อ่อนแอคุณควรจะดูแลเอาใจใส่เราสักหน่อยคุณอย่ามาทำแย่ๆอย่างนี้กับเราได้ไหมอะเอาเป็นว่าถ้าผู้ชายดูอยู่นะคะลองพิจารณาตัวเองดูว่าสิ่งที่พวกคุณทำกับเราเนี่ยสมควรหรือยังสมควรหรือยัง
สมควรหรือยัง
ไม่ไหวอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเป็นดูกันดีกว่าค่ะข้อแรกนะคะก็คือมันไม่สนใจเราเลยอะ
ตัวเอง ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอยู่
เล่นเกมไง
เกมอะไร
dota เนี่ย dota เนี่ยรู้จักปะเนี่ย
เมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะเมื่อไหร่จะเสร็จเตง
อี ฮะแป๊บนึงแป๊บนึง
เขาหิวข้าวตัวเองไม่สนใจเขาเลย
อ๋อเออเออเออฮะเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงดันนี่โอ้โหเนี่ย
เป็นไงล่ะมันสนใจเราไหมจะบอกตอนแรกๆเนี่ยโอ้โหตอนจีบนะตัวแทบจะติดกันเลยมาทำงานที่มารับมาส่งทุกวันพอติดเกมมันเป็นไงท่าแท้มันก็ออกค่ะวันวันหนึ่งนี่นั่งมองแต่หน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าเรานี่เคยเห็นไหมถามหน่อยบางทีอยู่บ้านหลังเดียวกันเนี่ยหน้าแทบจะไม่เห็นอีกแล้วด้วยซ้ำนั่งมองอยู่นั่นแหละเป็นไงข้อแรกก็แทบจะรับไม่ได้แล้วโอ้ข้อ2ถามอะไรเนี่ยทำไมมันไม่ชอบตอบวะเล่นเกมอยู่นั่นน่ะ
ตัวเอง
หืม
เสาร์นี้ว่างไหมเขาอยากไปขอตะเกียบเขาอยากไปกินซีฟู้ดอะช่วงนี้เขาว่าอร่อยอร่อยมากเลยอะ
อ๋อ
มีลิงด้วยนะลิงที่ตัวเองชอบอ่ะเขาเห็นตัวเองชอบลิงมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาเห็นในอัลบั้มรูปอ่ะ
เหรอเหรอ อ๋อเออเออเออ
ตัวเอง จะไปกับเขาไหมเนี่ย
อืม
ตัวเองสนใจเขาหน่อยสิ ตัวเอง
อืม
ก็เข้าใจนะคะว่าบางทีผู้ชายเนี่ยสมองเขาก็ไม่สามารถแยกแยะหรือว่าทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนี่แล้วก็เข้าใจแต่ก็ควรจะแบ่งเวลาบ้างหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่แบบเราถามก็เงียบกินอะไรอ่ะไม่ตอบไม่ตอบแล้วไงโอ้โหมันน่าหงุดหงิดอ่ะคือทุกครั้งที่เป็นนะอยากจะโดดแบบ side kick ขาคู่ออกจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนั้นเลยอ่ะจริงๆข้อ3อารมณ์รุนแรงหยาบคายพูดจาไม่ดีชอบตะคอกชอบบ่นทุกอย่างมันมาหมดอ่ะ
บวกแม่งดิโอ้โหเอ้ยเนี่ยสตันแม่งดิเออเอาดิโบโบอ่ะกูตังอีนาโมเฮ้ยแปลว่าอะไรวะเนี่ย เอ้ยแม่ง
ตัวเอง
โอ้โหเอ้ย
ใจเย็นๆตัวเอง
เอ้ยแม่งไม่สตันวะแม่งกากว่ะทีมแม่งอ่อนชิบหายเลยแม่งไม่สตันวะ
เวลาเล่นเกมอารมณ์จริงจังเนาะผู้ชายนี่คือฆ่าได้อยากไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกมึงจะตายเพราะกูจะฆ่ามึงเนี่ยแหละคือเวลาด่าทีโอ้โหมันยกสัตว์มาทั้งป่าเลยอะอย่างนี้มันไหวไหมไอเราก็นั่งอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรสะดุ้งตลอดที่มึงด่าเนี่ยเพราะอะไรเพราะมึงเล่นเกมไงมันใช่เหรอข้อที่4เบื่อจริงๆไงพวกอาการรากงอกเนี่ย
นี่ตัวเองยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย
เอ้ย
เช้าแล้วนะกินข้าวกันเขานับมาเนี่ยตัวเองไม่ได้กินข้าวมา1
เดียว
2 3 วันแล้วนะตัวเองผอมไปแล้วนะเนี่ย
โอ้ มันยังไม่หิว
โอเค เล่นให้จบก่อนละกัน
เออเดี๋ยวไปเรียกไปดูซีรีส์ก่อนไป
ก็ได้
เออเดี๋ยวเรียกนะ
ตัวเอง
ว่าไงจ๊ะ
6 โมงแล้วนะไหนตัวเองบอกว่าจะไปเรียกเขาไง
โอ้ยลืมแป๊บเดียวเองเนี่ยเดี๋ยวก็จบ
นี่เขารอตัวเองมาตั้งแต่เช้าแล้วนะตัวเองบอกว่าจะจบตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ
เออ
เขาดูซีรีส์จบไป2 ซีซั่นแล้ว
โอ้ยมัน
ตัวเองไม่หิวบ้างเหรอเนี่ย
ขี้เกียจไปแล้วอะตัวเองฝากไปซื้อหน่อยละกันเจ้าเดิม
ไม่เอาอ่ะตัวเองก็ฝากเขาซื้ออยู่ทุกวันน่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
เหมือนเดิม
เขากินข้าวคนเดียวมันเป็นอาทิตย์แล้วนะ
โอ้ย เออ ก็ฝากซื้อหน่อยแค่นี้เอง
ไม่ต้องกินมันแล้วลากงอกอย่างเงี้ยแหละ
ตัวเอง
ก็ผู้หญิงบางคนนะคะ ตื่นมานะคะ ก็ทำหมดอะกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าล้างจานเราก็พยายามหาอาหารให้กินเอามาประเคนให้ทุกอย่าง แต่พอเวลาเราทำงานหนักๆเนี่ยหันมาทีฮัลโหล มึงนั่งอยู่หน้าคอมอะมึงเล่นเกมทั้งวันเลยอะแล้วอะไรอะเราทำงานคนเดียวเหรอมันใช่เหรอคือร่างงอกจนแบบ ถ้าเป็นลิปสีดวงนี่คือลิปสีดวงแตกคาเก้าอี้แล้วอะไม่ไหวนะคะ และข้อที่ 5 พวกแพ้เราผ่าน
โหกันป้อมวะเนี่ยไอเนคอสเนี่ยแม่งเอ้ยวินวอล์กไม่ช่วยหาเลยแม่งเอ้ยโอ้ยโอตะคุอีกตัวเนี่ยแม่งเออโอ้โหตันอยู่วะ โหเอ้ยแพ้เลยเนี่ยแล้วมันนั่งอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โหเกกาวะแม่งช่วยอะไรก็ไม่ช่วย
เวลาเห็นเขาเล่นเกมนะคะ มีคำคำหนึ่งที่มากลางหน้าจอนี่คือเรารู้เลยว่าเราต้องเจออะไรบ้าง ไอ้คำว่า defeat เนี่ยแพ้ไง แล้วไง มานั่งบ่น เฮ้ยทำไมไม่ยอม stun นะทำไมหวาดไม่ปักทำไมฮุกผ่านอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือผู้หญิงบางคนมันก็ไม่รู้เรื่องหรือเปล่าคะ มันงงตั้งแต่เขาว่า stun แหละ แล้วคุณก็มาโวยวายงุนงิดใส่เรา คือภายในเกมไม่เท่าไหร่โอเค อันนั้นเราก็ไม่ว่าอะไร แต่ว่าแบบบางทีพอแพ้แล้วก็มาผ่านใส่เราอย่างเงี้ย คือไม่เข้าใจอะงงไง ทำอะไรผิด ข้อที่ 6 ภาษาต่างด้าวที่เราคุยไม่รู้เรื่องอะ
ตัวเอง
จ๋า
เขาแพงอ่ะ
เหรอ เออเดี๋ยวเขา carry เองเดี๋ยวให้อีกคนซื้อหวานให้แล้วกันนะ
บางทีผู้หญิงเนี่ยเขาก็พยายามทำความเข้าใจนะคะ พยายามที่จะเข้าไปเล่นกับผู้ชายด้วย ซึ่งแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าพวกคุณต้องการอะไร คุณพูดอะไรกันมา อยู่ดีบอกเอ้ยทำไม map มืดทำไมเปิดไฟหน่อย ปักหวานหน่อย map มืดมองไม่เห็นเลย เอเราก็หวังดีไง แล้วก็ลุกไปเปิดไฟให้ แล้วก็โดนด่าปุ๊บปักหวานสิปักหวานสิคือหวาดคืออะไร เราไม่เข้าใจอะหรือไม่ก็เฮ้ย HP หมด MP หมดเติมหน่อย เติมยังไงอะเอาอะไรไปเติมอะไม่เข้าใจ คือบางทีก็ควรจะพูดควรจะบอกนะคะ ไม่ใช่แหกปากตะโกนโวยวาย AB หน่อย AB หน่อย ไม่รู้เรื่องค่ะ ข้อที่ 7 คือมันเปลืองเงินอะ
จริงเหรอคะพี่จุ๊บแจง ก็เติมแค่100เดียวอ่ะ
โอ้เติม100เดียวกินอาหารดีๆได้มื้อนึงแล้ว
แล้วถ้าเติม300อะคะ
300เสื้อผ้าที่แกใส่อยู่เนี่ย ซื้อได้แล้วชุดหนึ่ง
แล้ว1,000อะ
1,000นี่เลยค่ะ ตลาดนัดรถไฟค่ะ คุณไปเหมาได้ทั้งกระบะเลย
สัก3,000นะคะ
3,000ไปเที่ยวต่างจังหวัดได้ค่ะ ไปทะเลไปได้คือคุณมานั่งมีความสุขอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์คนเดียวแล้วเราก็ต้องไปนั่งดูคุณเล่นเกมอย่างมีความสุขเนี่ยหรอแล้วเราทำอะไรเราได้อะไรไหมไม่ได้คุณเอาเงิน 3,000 เนี่ยพาไปเที่ยวทะเลกันดีกว่าไหม
5,000นะคะ
5,000 มึงลองเติมสิมึงตาย
ตาย
ไป
และข้อที่ 8 คือจะบอกว่าหึงอะหึงตัวละครผู้หญิงในเกมอะ ไปสิ ไปดิ
ไปไหนคะ
ไปเล่นบทไง
โอ้ยนี่เลยนี่เลยนมใหญ่ๆนี่เลยจ๋า
ตัวเอง ขอโดนพี่จุ๊บแจงไล่มา
อ๋อ
ตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะ
ขาสวย ตูดนี่บึ้มเลยสร้างตัวละครอยู่เนี่ย
ไม่ได้ ตัวเองอ่ะต้องเล่นตัวผู้ชายนี่ต้องกล้ามใหญ่ๆอย่างนี้ผิวแทนๆซิกแพคนี่ต้องแบบ โอ้โหใช้ได้เลยอ่ะตัว
ฮัลโหล คือไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาผู้ชายสร้างตัวละครเนี่ยทำไมจะต้องสร้างมาให้มันดูแบบเป็นปมด้อยหนูอ่ะ คือสร้างมาซะโอ้โหแบบตู้มผิวขาวหน้าตาดีๆ ตัวเล็กหุ่นดีบอบบาง คือบางทีก็ไม่เข้าใจว่าไปนั่งดูอยู่ได้ ผู้หญิงสวยๆตรงนี้ก็มีอยู่ หันมาจากจอแล้วมามองหนูบ้างก็ได้นะคะ และนี่นะคะก็คือทั้ง 8 ข้อที่ผู้หญิงเบื่อเวลามีแฟนหรือว่ามีเห็นผู้ชายรอบๆตัวเนี่ยติดเกม ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์โดยตรงแบบนี้นะคะ สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะคะ สามารถมาหยิบประเด็นทุกอย่างมาถกกันได้อ้ออย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆผู้ชายคนไหนเนี่ยมีแฟนสาวติดเกมแล้วอยากจะมาเอาประเด็นพวกนี้มานั่งคุยกันก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะ เอาเป็นว่านะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะถูกใจเพื่อนๆหลายคน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้ด้วยนะคะอ๋อแล้วอย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะพวกเรานะคะทางทีมงาน OS ฟาย Day ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าติดเกมนะ
Launch date detected.
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station